เอาข้อที่1นะครับ ข้อที่1อันนี้ตามปกติที่คุณเคยทำเลยเราจะทำที่ไหนก่อนอันดับแรกครับ
วงเล็บ
ในวงเล็บ
ครับ
นี้เพราะมีแค่วงเล็บเดียวใช่ไหม ถามว่าไอ้ลบ35ตัวนี้เรายังไม่ได้ทำเราก็ต้อง ใส่มาเหมือนเดิมลบ35นะครับลบด้วยในวงเล็บเครื่องหมายมันชนกันอยู่ใช่ไหมครับเครื่องหมายต่างกันต่างกันชนกันเป็นอะไรครับ
ลบครับ
ต่างกันชนกันเป็นลบก็ลบด้วย82เราก็จะได้เป็น ลบ35ลบด้วยลบ14ลบอีก82เป็นเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เร็ว
ลบ96ครับ
ลบ96ใช่ลบตัวนี้ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะไอ้ลบตัวนี้คือลบที่มาจากตัวข้างบนใช่ไหมครับแต่ในวงเล็บเนี้ยเราได้ลบ96เราก็ต้อง วงเล็บแล้วก็ลบด้วย96นะครับทีนี้เครื่องหมายมันก็ยังชนกันอยู่ใช่ไหมครับเครื่องหมายเหมือนกันเหมือนกันชนกันเป็นอะไรครับ เหมือนกันชนกันเป็น
บวกครับ
บวกด้วย96สรุปตอบเท่าไหร่ครับข้อนี้ ตอบเท่าไหร่ครับ96กับลบ 35เท่าไหร่ครับ
131 131ครับ
เดี๋ยวอันนี้เครื่องหมายต่างกัน คนละประเภทกันเราจะเอาตัวเลขมาทำไมกัน เอาตัวเลขมา ลบกันใช่ไหมนะครับ96ลบ35เหลือเท่าไหร่ครับ
ลบ61เอ้ย61
61 61นี้เป็นบวกหรือเป็นลบครับ
บวกครับ
เป็นบวกเพราะว่า96มันทำไมกว่า
บวกค่ะ
มากกว่าใช่ไหมตัวบวกมากกว่าผลลัพธ์ก็ต้องเป็นบวกด้วยนะครับ ข้อนี้ไม่มีวงเล็บ ไม่มีวงเล็บเราก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายก่อนนะครับเปลี่ยนเครื่องหมายก่อนก็จะได้เป็น99อะไรครับบวกหรือลบ
ลบ
ลบ33อะไรครับ
บวก66ครับ
บวก66นะครับเราก็ทำไป99ลบ33เท่าไหร่ครับ
66ครับ
ได้
66
66แล้วก็บวกกับ66ก็จะกลายเป็น
132ครับ
132นะครับ132 ข้อนี้ เราก็ทำในวงเล็บก่อนไอ้จุดนี้คืออะไรนะจุดเนี้ย
คูณครับ
คูณใช่ไหมครับคือการคูณเราก็จะได้เป็นลบ21คูณด้วยลบ22บวก23เหลือเท่าไหร่ครับลบ22บวก23
หนึ่งครับ
1ก็เป็นลบ21คูณ1ซึ่งก็ได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับ
หนึ่งค่ะ
ลบ 21
เอ้ย
ลบ
เอ็ด
เออ
21ใช่ไหมอะไรคูณ1ก็ได้ตัวมันเองใช่ไหมครับ ข้อที่4ข้อนี้ก็มีวงเล็บเหมือนเดิม มีวงเล็บเหมือนเดิมก็คือวงเล็บนี้ เราก็ทำวงเล็บนี้ก่อนนะครับก็จะได้เป็นลบ30อันนี้เครื่องหมายเหมือนกันเป็นอะไรครับ
บวก90
บวก90แล้วก็หารด้วยลบ12
12ครับ
อันนี้เท่าไหร่ครับอันนี้เท่าไหร่ลบ 30บวก90ได้
60 60
60หารด้วยลบ 12ได้เท่าไหร่ครับ12หาร 60ได้
12 5 ลบ5
5ลบ5บวกหารลบเป็นลบนะครับตอบลบ5เอ๊ะไอ้ลบ10กับลบ2เนี่ยมันทำอะไรกับวงเล็บนี้อยู่ เนี่ยสองตัวเนี้ยทำอะไรกับวงเล็บนี้อยู่
ลบ
คูณครับ
ฮะ เนี่ยสองวงเล็บเนี่ยมันทำอะไรกับวงเล็บนี้อยู่ เนี่ยเราต้องทำวงเล็บนี้ก่อนใช่ไหมแต่อยากรู้ว่าไอ้สองตัวเนี้ย มันทำอะไรอยู่กับวงเล็บนี้
เอา10มาลบกับ2
มันเขียนติดวงเล็บนี้เลย ใช่ป่ะ ถ้ามันเขียนติดกันเลยเนี่ย เขียนติดกันเลยแสดงว่า มันเป็นการอะไรครับ
คูณ คูณครับ
การคูณใช่เป็นการคูณแสดงว่าไอ้สองตัวเนี้ย มันคูณกับวงเล็บนี้อยู่เราก็ต้องทำในวงเล็บนี้ซะก่อนนะครับเราก็จะได้เป็นลบ10คูณด้วย 54หารด้วยลบ27ได้เท่าไหร่ครับ
สอง
ได้ ลบ
ลบสอง
2แล้วก็คูณด้วยตัวนี้เป็นวงเล็บเล็กก็ได้ไม่ต้องวงเล็บใหญ่ ลบ10คูณลบ2คูณด้วยลบ2อีกทีหนึ่ง นะครับแล้วเขียนวงเล็บนี่แสดงว่าทุกตัวนะคูณกันหมดเลยนะครับลบ10คูณลบ2เท่าไหร่ครับ
20
ลบ10คูณลบ2ได้
ลบ 20
เดี๋ยวเขียนโจทย์ ผิดไปตัวหนึ่งตัวนี้ต้องเป็นอะไรครับ1ไม่ใช่2เป็น1นะครับอ่ะ ลบ10คูณลบ2ได้ลบคูณลบไปเลยครับ
บวก
บวกก็ตรงนี้ได้บวก20 แล้วคูณด้วยลบ1
บวก 20
20คูณลบ1ได้อะไรครับ20
20ลบ 20อ่ะ
คูณลบ 1ได้ลบ20นะครับลบ20นะ ที่6ข้อนี้ ก็เหมือนเดิมครับทำในวงเล็บก่อนนี่วงเล็บนี้22คูณด้วยลบ4เป็นเท่าไหร่ครับ22คูณลบ4
-88ครับ
ลบ88ตอนนี้ได้ลบ88หารด้วยอันนี้เครื่องหมายชนกันใช่ครับเครื่องหมายชนกัน
8 ครับ
ต่างกันชนกันเป็น
หารด้วย 8ครับ
ลบครับ
ลบก็เป็น24ลบ16 24ลบ16ได้เท่าไหร่ครับ
8
8ใช่ไหมได้8ลบ88ลบ88หารด้วย8ลบหารบวกเป็น ลบ
-11ครับ
ลบ11อ่ะ
11นะครับลบ11ข้อนี้ เราก็ ทำในวงเล็บแต่ละวงเล็บก่อนนะครับ อันนี้ ลบลบไปเลยครับลบชนลบเป็น
บวกครับ
บวกก็เป็น5บวก
บวก บวกครับ
3คูณด้วย
3
ลบ8หารด้วย2
4
เท่าไหร่ครับ ลบ
-4 ครับ
4 ได้ลบ4เราก็จะได้เป็น5บวก3ก็เป็น
8
แปด
8คูณด้วยลบ4
4
ได้เท่าไหร่ครับ
ลบ32ครับ
ลบ32นะครับลบ32เอาตรวจให้เรียบร้อยถูกตรวจถูกผิดตรวจผิดนะ ตรวจให้ดีตรวจให้เรียบร้อยนะครับ ถึงเวลาเปิดมาคุณเอามาติดลงสมุดแต่มันต้องมีร่องรอยการตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ ถูกตรวจถูกผิดตรวจผิดแก้นะครับไม่แก้แต่คำตอบนะเวลาแก้เราจะแก้ทั้งวิธีทำเวลาแก้จะแก้ทั้งวิธีทำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะส่งตัวนี้เข้าไป ส่งที่อัดวิดีโอนี้เข้าไปอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคุณไปตรวจให้เรียบร้อย อันนี้ผมเฉลยต่อก่อนผมลบนะนะครับลบนะครับ ข้อที่8ข้อนี้ต่างจากข้ออื่นตรงไหนไหนบอกหน่อยสิครับ ข้อ8เนี่ยต่างจากข้อ1ถึงข้อ7ตรงไหน
ไม่มีวงเล็บใหญ่อะ
ไม่มีวงเล็บเลย ถ้ามีวงเล็บเรารู้ว่าทำในวงเล็บก่อนถูกไหม แต่ถ้ามันไม่มีวงเล็บ เราจะทำจาก คือเอาง่ายๆก่อน การดำเนินการทางคณิตศาสตร์มีอยู่4ประเภท บวกลบ คูณและ หารถูกไหมมี4ประเภทการดำเนินการ ถ้าหากว่ามีวงเล็บเราทำในวงเล็บแต่ถ้าไม่มีวงเล็บเราจะเริ่มทำอันดับแรกเริ่มทำจากการ คูณหารก่อน
คูณหาร
แล้วค่อยทำการ บวกลบต่อไป คูณหารก่อนแล้วค่อยบวกลบต่อไป เพราะฉะนั้นข้อนี้เราควรทำตรงไหนก่อนครับดูสิ ลบ เครื่องหมายมีอะไรบ้างเราดูก่อนลบ คูณและหาร3อย่างใช่ไหมลบคูณและหาร และลบเรายังไม่ทำเพราะมันมีคูณกับหารอยู่เราจะทำคูณกับหารก่อนก็คือทำตัวนี้ก่อน การคูณก่อนอันดับแรก นะครับทำการคูณก่อนอันดับแรก ถ้าตัวนี้ยังไม่ได้ทำ ก็ใส่เหมือนเดิมครับ5ลบด้วย ลบ 3 8เท่าไหร่ครับ
วงเล็บ 24 24ครับ
24แล้วหารด้วย
2
2ตอนนี้เราทำหารต่อ เพราะว่าบวกลบทำทีหลังใช่ไหมครับก็กลายเป็น
5ลบ 12
5ลบด้วยเท่าไหร่ครับ
12ครับ
12ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ
ติดลบ7ครับ
ลบ7นะครับลบ7นี่คือการกระทำที่มันไม่มีวงเล็บนะครับที่ไม่มีวงเล็บ ข้อที่9 นี่คุณเปิดไมค์แล้วคุณก็ตอบเลยครับถ้าเปิดไมค์ให้เสียงมันซ่าคุณก็ต้องตอบเข้ามานะครับข้อ9มีวงเล็บเราก็ทำในวงเล็บก่อน ในวงเล็บไหนก่อนลองบอกสิครับทำวงเล็บไหนก่อนอันดับแรก
วงเล็บ วงเล็บ8 ลบ 5
วงเล็บนี้นี่คือเล็กสุดใช่ครับทำตรงนี้ก่อน เราก็จะได้เป็น8ลบ5เป็น
สาม
3คูณด้วยลบ2บวกด้วยวงเล็บนี้ก็ทำได้เลยเท่าไหร่ครับ
เก้าครับเก้าครับ
ได้ 9นะครับ ก็จะได้เป็น3คูณลบ2เป็น
หก
ลบ
ลบหกครับ
6 คูณลบเป็นลบนะครับลบ6บวก9ได้เท่าไหร่ครับลบ6บวก9
สามครับ
ได้บวก3นะครับบวก3ข้อสุดท้าย ข้อนี้ก็ไม่มีวงเล็บอีกแล้ว ไม่มีวงเล็บอีกแล้วเราก็เริ่มทำจากอะไรก่อนนะ ถ้าไม่มีวงเล็บ
คูณหารก่อนครับ
คูณหารคูณอยู่นี่ ใช่ไหมครับ หารอยู่นี่ ตัวนี้ยังไม่ทำใส่ไว้ก่อน8ลบด้วย5คูณลบ 2 5คูณลบ2
สิบ สิบครับ
ลบ 10ครับ
เป็น ลบ 10ลบ10บวกด้วย
ลบ10
ลบ 27หารด้วยลบ3ได้
เก้าครับ
9ครับ
9นะครับคูณก็ได้เป็นลบลบเป็น
บวก
บวก8บวก
สิบ
10บวก
บวกเก้าครับ
9นะครับ
เท่ากับ27ครับ
เท่ากับ
27 ครับ
27 นะครับ27นะ อันนี้คือเฉลยทั้ง10ข้อ นะครับ เดี๋ยวไปตรวจนะเดี๋ยวคุณไปตรวจนะครับ อันนี้ผมลบก่อนนะเดี๋ยวคุณไปตรวจไปเปิดเดี๋ยวผมจะส่งคลิปเข้าไปนะครับไปเปิดแล้วตรวจซะ ทีนี้วันนี้ เราก็จะดูแบบฝึกหัดเดิมนะครับแบบฝึกหัดเดิมแต่เราจะ ไปดูข้อ2ใหญ่ เราจะมาดูข้อ2ใหญ่
แล้วก็ดู เอาเลยนะ
นะครับเราจะมาดูข้อ2ใหญ่นี่ไม่ใช่เฉลยแล้ว เรามาดูข้อ2ใหญ่ นะครับ ข้อที่1โจทย์มีอยู่ว่า
เปลี่ยน
-22 ลบอะไรก็ไม่รู้ บวกด้วย12แล้วเท่ากับ โจทย์เนี่ยอยากจะหาตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยว่ามันคือตัวอะไรใช่ไหมนะครับเราจะทำยังไงล่ะครับทำยังไงดี
ทำย้อนกลับอ่ะ
ย้อนกลับไปไอ้วงเล็บเนี้ย มันต้องบวกกับ12แล้วเป็น0ใช่ไหม ถูกไหมแสดงว่าวงเล็บเนี้ยมันต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ
ครับ ลบครับ
-12ถูกป่ะใช่ไหมวงเล็บเนี้ยต้องได้-12เพราะว่า-12บวก12ถึงจะกลายเป็น0ได้ใช่ไหมเราก็มาดูดีว่า-22ลบกับอะไรได้-12
10ครับ
ถ้า-22ลบ10ลบ22ลบ10ลบ22ลบ10มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ลบ
-12
เท่าไหร่32เพราะว่ามันเครื่องหมายเดียวกัน
อ๋อ
ถูกป่ะใช่ไหมเครื่องหมายเดียวกันตัวเลขรวมกันไม่ได้เราต้องการแค่-12เท่านั้น ทำไงดีครับ ทำไงดี คือวิธีการหาในวิธีทำของเราเนี่ย คือการทำให้-22ลบอะไรก็ไม่รู้แล้วมันจะมีค่าเท่ากับ-12ให้ได้ถูกไหมใช่ไหมนี่คือวิธีการที่เราจะคิดตรงนี้ให้ได้ใช่ไหมครับ เราจะทำไงครับ-22ลบกับอะไร อะไรดี ตรงนี้เป็นขีดธรรมดาแล้วกันอะไรดีครับ อะไรดีอะไรดี คิด -22กับ-12เนี่ย-22มากกว่าใช่ไหมถ้าจะลดไอ้-22ให้มันเป็น-12ได้เนี่ยมันต้องเพิ่มเข้าไปด้วยการบวกถูกป่ะใช่ไหมต้องเพิ่มเข้าไปด้วยการบวกซึ่งไอ้ลบตัวนี้ทำไงให้เป็นบวกได้ มันจะต้องทำไมครับ ต้องชนกับอะไรอยู่ครับ
ชนลบครับ
ชนลบค่ะ
ชนกับลบถูกไหมใช่ไหมพอลบชนลบมันถึงจะกลายเป็นบวกได้ใช่ไหมครับลบชนลบเป็นบวกได้ลบอะไรล่ะครับบอกหน่อยดิ ลบอะไร ลบอะไรครับลบอะไร-22ลบลบเนี่ยมันเป็นบวกแล้ว-22บวกอะไรได้-12 เร็วเร็ว คิดคิด นี่เพิ่งข้อแรกนี่เนี่ยฮะ ลบ22บวกอะไรได้ ลบ12บวกอะไรครับ บวก10ใช่ป่ะ ถูกป่ะ ลบ22บวก10เป็นลบ12แสดงว่าตรงนี้ต้องกลายเป็นลบอะไรครับลบอะไร
-10ครับ
ลบ 10นะครับลบ10ลบ22ลบด้วยลบ10เป็นลบ12แสดงว่าไอตัวสี่เหลี่ยมนี่เราได้คำตอบแล้วถูกป่ะ
10ค่ะ
ตอบ อะไรครับ อะไร
ลบ
-10
ค่ะ
ลบ10นะครับลบ10นะครับ ข้อที่2นะ ข้อนี้จะทำยังไงดีครับ เอานี้ก่อนลบลบเป็นอะไรครับ
บวกครับ
บวกคุณจะต้องได้เป็น ไอตัวสี่เหลี่ยมเนี้ยบวกด้วยอะไรครับ16แล้วคูณด้วยลบ4แล้วจะต้องได้เท่ากับลบ120เราก็มาดูดูว่าในวงเล็บเนี้ยมันควรจะมีค่าเป็นเท่าไหร่อะไรคูณลบ4ได้ลบ120
30
อะไรครับ
สาม
30เป็นบวกหรือเป็นลบเป็นบวกหรือเป็นลบ
สิบ บวก
บวกเพราะว่าบวกคูณลบถึงจะเป็นลบใช่ไหมตรงนี้ต้องบวกกันแล้วได้30โอ้นี่ง่ายๆเลยใช่ป่ะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คืออะไรครับ
14 สี่
สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยตัวอะไรไม่รู้ว่าต้องบวก16แล้วได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ
30ครับ
30ซึ่งหาไม่ยากเลยคือเท่าไหร่ครับ
14ครับ
14เพราะฉะนั้นตอบเท่าไหร่ครับ
ตอบ14
ตอบ14นะ มาดูที่เยอะๆบ้าง ได้ไหมทำได้ไหม
ได้ครับ
ได้ป่ะทำได้ไหมครับเราจะไม่ใส่แต่คำตอบนะเราเวลาเราทำเนี่ยเราใส่วิธีคิดวิธีทำลงมาด้วยนะครับนะใส่วิธีคิดวิธีทำลงมา เราจะได้ รู้ว่ามันทำยังไงนะครับหัดแสดงวิธีทำวิธีคิดให้ได้ อ่ะ ผมเอา วันนี้ผมให้การบ้านคุณ5ข้อพอนะครับการบ้าน การบ้านคือ หน้า 66 ข้อ 2 ใหญ่ ข้อ 1 ถึงข้อ 5 ข้อ 1 ถึงข้อ 5 นี่คือการบ้านคุณนะครับผมเฉลยไปแล้ว2ข้อ แต่2ข้อนี้คุณก็ต้องไปทำลงใน สมุดหรือกระดาษด้วยนะครับสรุปที่คุณต้องส่งผมมา ในกลุ่มก็คือกี่ข้อครับ
ห้าข้อครับ
5 ข้อนะครับ5ข้อแสดงวิธีทำนะครับแสดงวิธีทำ แสดงวิธีทำให้ชัดเจนด้วยว่าคุณหามายังไงนะครับว่าคุณหามายังไง อันนี้คือการบ้านของคุณวันนี้ นะครับ ทำได้ไหมเนี่ยทำได้ไหมต้องลองทำนะ เพราะว่า
ทำได้ครับ
เดี๋ยวเปิดมาเนี่ยพอเราเปิดมาวันที่12เนี่ยเผลอๆเราอาจจะเรียนบทแรกก็จบไปแล้วถูกป่ะใช่ไหมเพราะว่าถ้าเปิดมาปุ๊บเนี่ย เราจะมานั่งสอนย้อนบทหนึ่งใหม่เนี่ยมันก็ คงจะไม่ทันหรอกนะครับแต่มันต้องมีการเก็บคะแนนต้องมีอะไรเพราะนั้น ใครที่ คุณไม่เคยเรียนเลยใครที่ไม่เคยทำงานเลย คุณต้องไปตามทำงานนะไปตามทำงานนะครับในอัลบั้มมันก็มีงานแต่ละงานอยู่แล้วถูกไหม ถ้าคุณกดเข้าไปในลิงก์มันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความรู้ของแต่ละงานอยู่แล้วนะครับมีเฉลยมีอะไรครบหมด ถึงเวลาเปิดเทอมมาคุณก็จะต้องส่งงานด้วย ที่คุณทำมาเนี่ยนะครับคุณต้องส่งเพื่อเก็บคะแนนด้วย นะครับนะ อ่ะโอเค นะโอเคนะครับเดี๋ยว